ช่วงนี้ศิลปินดาราคนไหนที่มีกิจการของตนเองเป็นต้องกุมขมับเพราะต่างก็ต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมกันทั่วหน้าแม้แต่นักธุรกิจชาเขียวอย่างตันภาสกรนทีก็ยังโดนน้ำท่วมเสียหายนับพันล้านเช่นเดียวกับติ๊กชีโร่นักร้องที่ทำธุรกิจโดนัทโดดิโดซึ่งตอนนี้กิจการร้านโดนัทมีอันต้องปิดตัวลงทุกสาขาเพราะโรงงานถูกน้ำท่วมเสียหายหลายล้านบาทแต่เจ้าตัวก็ไม่เสียกำลังใจยังมีจิตอาสาออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยกับหน่วยงานต่างๆอยู่เป็นระยะค่ะ
โรงงานของติ๊กชีโร่โรงงานโดนัทโดดิโดก็ต้องปิดไปโดยปริยายปิดไปทุกสาขาครับบอกได้เลย
เพราะว่าโรงงานมันปิดใช่ไหมคะ
โรงงานปิดนะครับเพราะว่าสถานที่ในการจำหน่ายนั้นก็ปิดไปหมดเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างเหตุผลอีกอีกหนึ่งเหตุผลก็คือว่าสมาชิกของพนักงานนั้นเนี่ยบ้านก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยปล่อยให้เขาไป ดูแลครอบครัวผมบอกได้เลยฮะก็รุ่มๆล้านนะครับนะครับรุ่มๆล้านรุ่มๆล้านทีเดียวก็ไม่ก็ถือว่าต้องยอมรับได้นะฮะเมื่อกี้ก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าตอนนี้ถ้าได้พูดก็ก็ดีครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีผลกระทบเหมือนกันนะฮะอย่างคุณตันก็ดีนะครับที่มีผลกระทบเป็นหลายๆพันล้านนะฮะอันนี้ก็น่าน่าเศร้าใจนะครับหลายๆคนโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะบางทีก็ต้องหยุดสายการผลิตไปเลยจ่ายเงินเดือนครับจ่ายเงินเดือนนะครับเเข้าใจว่าวันนี้นะครับตลาดยิ่งเจริญนะครับที่โดนน้ำท่วมไปเขาบอกว่าจะเปิดในวันที่
อย่างนี้มีไปดูสภาพโรงงานอะไรหรือยังคะ
ยี่สิบเก้า นะฮะ
งานน้ำลงหรือยังคะ
ลงแล้วครับน้ำแห้งแล้ว
แล้ว ความเสียหายเท่าที่เห็นนี่คือต้องทำอะไรเยอะไหมคะพี่
ก็ ไม่ไม่ต้องทำอะไรมากครับไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแค่ ดูแลเรื่องความสะอาดเท่านั้นผมก็เปิดโรงงานนะฮะเพื่อนำเอาโดริโดเนี่ยไปแจกนะไปกับหลายๆหน่วยงานกองทัพบกกองทัพเรือแล้วก็ทางบริษัท ขององค์กรต่างๆหลายๆที่เลยก็เอาโดนัทเนี่ยไปแจกเขาเขาบอกว่าโอ้โหดีใจมากเลยเพราะว่าปกติแล้วถุงยังชีพเนี่ยก็จะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง
มาม่าปลากระป๋อง
บะหมี่อะไรประมาณนี้นะ ได้กินอะไรใหม่ๆบ้างแล้วก็สดๆแล้วทำเดี๋ยวนั้นเลย
นอกจากนี้ติ๊กชีโร่เตรียมขนผลงานศิลปะที่เจ้าตัวทำเป็นงานอดิเรกและมีคนชื่นชอบผลงานของเขารวมทั้งผลงานศิลปะของศิลปินอีกหลายท่านออกมาประมูลในเดือนหน้านี้พร้อมทั้งมอบกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยมาด้วยค่ะ
ผมกำลังรวบรวมผลงานศิลปะจะเอาไปช่วยกับ กรมทรัพย์สินทางปัญญาท่านรองอธิบดีได้โทรมาหาผมบอกว่าอยากจะให้ติ๊กเอาผลงานศิลปะเนี่ยไปช่วยประมูลเพื่อเอาเงินเนี่ยไปช่วยกับผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมขอบคุณมากที่ถามเรื่องนี้เพราะว่า คนในวงการศิลปะก็สามารถช่วยได้ผมเองก็โทรไปหาผู้อาจารย์ที่อยู่ที่เพาะช่างนะครับว่า ผมเคยคิดว่าเราน่าจะช่วยนะเอาผลงานของเราเนี่ยมาช่วยกันประมูลเพื่อ อยากจะให้เห็นว่าคนที่เป็น กลุ่มคนศิลปะในทุกแขนงเนี่ยก็สามารถช่วยสังคมได้เหมือนกัน ประมูลที่กรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ วันที่ สิบสาม ธันวาคมบ่ายสองครับ ภาระหน้าที่ของคนที่แห้งก็คือทำให้คนที่เปียกอยู่รอด สิ่งสำคัญก็คือในที่เราเกิดวิกฤตแล้วก็ต้องการการเยียวยาความรู้สึก อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ หลังจากน้ำแห้งแล้วเราก็ยังต้องช่วยเหลือกัน เราต้องใช้วิกฤตนี้ในการทำให้เกิดโอกาสในการรักกันในการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ผมตั้งใจว่าจะแต่งเพลงให้กับกลุ่มคนที่มีจิตอาสาครับ
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจจากคนในวงการบันเทิงที่ทำให้วงการศิลปะได้มีส่วนช่วยเหลือในวิกฤตน้ำท่วมนี้อีกด้วย แสดงให้เห็นว่าน้ำใจที่คนไทยมอบให้กันนั้นยังไม่เหือดหายลงไปจริงๆค่ะ